สนับสนุนโดย
ครีม เก้าหนึ่ง อี ส้นเท้าแตก ขาลาย ท้องลาย ใช้ครีม เก้าหนึ่ง อี
ยาเพียแคมใช้ทาถูนวดเพื่อบรรเทาอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อเคล็ดขัดยอก ยาเพียแคมจากนิวเจริญฟาร์มาซูติคอล
ณเวลานี้ไม่มีใครไม่เคยได้ยินเพลงงัดถั่งงัดของนักร้องหนุ่มมากฝีมือเต้ยอธิบดินทร์แน่นอนค่ะเพราะกระแสฮอตมากไต่ขึ้นอันดับหนึ่งของชาร์ตเพลงต่างๆแบบมาแรงแซงทางโค้งมากๆไปฟังกันค่ะว่าเจ้าตัวเขารู้สึกยังไงบ้าง
สวัสดีครับเต้ยอธิบดินทร์ครับผมเจ้าของผลงานเพลงของห้างแล้วก็งัดถั่งงัดครับ
เป็นไงบ้างกระแสเราแบบมาแรงมาก
ก็พอใช้ได้ครับผมไม่ถึงกับแรงมากครับผมพอใช้ได้
เราคาดหวังไหมตอนแรกว่ามันจะแบบมาแรงขนาดนี้อะไรเงี้ย
ไม่เลยครับทำเพลงนี้ไม่ได้คาดหวังกะว่าจะทำให้แบบ สังคมเครียดๆอย่างเงี้ยครับอยากให้มีแบบเพลงสนุกสนุกแบบเอาไว้แบบฟังแบบเล่นๆเนี่ยครับไม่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 ได้คาดหวังอะไรเลยครับตอนนี้แต่งเพลงนี้ผมกำลังทานข้าวกินข้าวกับคุณยายอยู่ครับพอดีคุณยายทำเมนูหน่อไม้ให้กิน ผมก็ <laughs> นึกได้อยากจะทำแบบเพลงที่เกี่ยวกับวิถีชีวิตการทำอาหารการใช้ชีวิตของคนอีสานการไปหาหน่อไม้เงี้ยครับก็เลยเขียนเพลงนี้ขึ้นมาครับผมเขียนเองร้องเองครับผมคำว่างัดถั่งงัดนี่เป็นที่จริงมันเป็นกริยาเป็น action ของการไปหาหน่อไม้ครับเวลาเราไปหาหน่อไม้ถ้าตามภาคอีสานเด็กเด็กวัยรุ่นภาคอีสานจะชวนกันไปหาหน่อไม้เป็นเรื่องธรรมดามากครับเป็นเรื่องที่แบบ ชวนกันไปหาของกินของป่าเงี้ยครับก็คือเป็น action ของการขุดใช้เสียมขุดใช้เสียมแทงแล้วก็งัดเพื่อที่จะเอาหน่อไม้ออกมาแค่นั้นเองครับแล้วก็เอาคำนี้มาลงใส่จังหวะที่เป็นสามช่าไทยที่เป็น cowbell ครับก็โป๊ะโป๊ะตึกโป๊ะตึกโป๊ะตึกโป๊ะงัดถั่งงัดถั่งงัดประมาณนี้ครับไม่มีอะไรครับ
ตอนนี้มีโซเชียลพวกเด็กๆมาทำท่าแบบงัดถั่งงัดนี่รู้สึกไงบ้างเยอะมีเยอะมาก
อันนี้รู้สึกดีใจมากครับผมรู้สึกดีใจมากผมตัวผมเองก็ไม่ได้คาดหวังว่ามันจะมีแบบนี้แต่พอพอพอมันเกิดขึ้นมาอย่างเงี้ยมันมันคือเหนือความคาดหมายเราทุกสิ่งทุกอย่างคือกำไรครับก็ฝากติดตามผลงานของผมนะฮะทางค่ายทีเซอร์ซาวนะครับช่อง YouTube ทีเซอร์ซาว Official นะครับผมแล้วก็ตามงานแสดงทั่วไปนะครับเดี๋ยวจะมีแจ้งใน Facebook นะครับผมขอบพระคุณมากๆครับ
โอ้โห ต้องยินดีกับหนุ่มเต้ยด้วยเช่นกันนะคะ ขอให้เพลงต่อๆไปทำออกมาก็ฮอตขึ้นแรงขึ้นกว่าเพลงนี้ไปเลยนะคะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งและ YouTube ข่าวลูกทุ่ง
งัด